จะเดินจงกรมก็ตามจะนั่งสมาธิก็ตามถ้าเดินจงกรมมันวุ่นวายมากก็หยุดนิ่งกำหนดในลงในที่สงบ ตั้งใหม่ให้รู้จิตของเจ้าของแล้วก็เดินต่อไป นั่งสมาธิก็เหมือนกันอย่างนั้นเดินจงกรมก็เหมือนกันอย่างนั้นมันต่างแต่ว่าอิริยาบถนั่งกับอิริยาบถเดินเท่านั้น บางทีจะสงสัยก็มีว่าต้องต้องให้มีจิตมีผู้รู้แล้วก็ให้มีสติแต่มันวุ่นวายกันหลายอย่างนะ ไอ้ความเป็นจริงนะผู้รู้นั่นนะสมมุติว่ามันเป็นจิตจ้ะ ไอ้ความรู้สึกตามผู้รู้นั่นติดตามอยู่เสมออาการนี้เรียกว่ามีสติสติตามดูจิต จิตเป็นผู้รู้ไอ้ผู้รู้ที่ที่มีไอ้อาการที่ตามดูจิตของเรานั้นอยู่ในลักษณะอันใดก็ให้เรารู้อย่างนั้น อย่าเผลอไปอย่างนี้ อันนี้เป็นเรื่องสติกับจิตควบคุมเขาถึงกันแล้วแต่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งถ้าจิตมันพลอยที่สงบแล้วจิตที่มันถูกคุมขังอยู่ในที่สงบเหมือนกับเรามีไก่ตัวหนึ่ง ที่เอากรงมันใส่ใส่ไว้ในกรงนั้น ให้มันอยู่ในกรงอันเดียวไก่ที่อยู่ในกรงนั้น ก็เรียกว่ามันไม่ออกไปจากกรงแต่ว่ามันเดินไปเดินมาได้ในกรงนั้น อาการที่มันเดินไปเดินมานี่ไม่เป็นอะไรเพราะมันเดินไปเดินมาอยู่ในกรงไอ้ความรู้สึก ของจิตนั้นที่เรามีสติสงบอยู่นั้นมีความรู้สึกในที่สงบนั้นไม่ใช่เรื่องที่มันให้วุ่นเราวุ่นวาย ถึงแม้มันคิดมันรู้สึกก็รู้สึกอยู่ในความสงบอยู่ไม่เป็นอะไร บางคนก็เมื่อมันมีความรู้สึกขึ้นก็มาให้มันมีความรู้สึกอะไร อย่างนี้ก็ผิดไป ไม่ได้มีความรู้สึกอยู่ในที่สงบ รู้สึกอยู่ในที่สงบรู้สึกอยู่ก็ไม่รำคาญมันมีสงบอยู่อันนี้ไม่เป็นไรตัวที่มันสำคัญก็คือตัวมันออกจากกรงไปเช่นว่าเรามีลมหายใจเข้าออกอยู่อย่างนี้ลืมไปลมหายใจนู่นไปเที่ยวในบ้าน ไปเที่ยวในบ้านในตลาดไปเที่ยวโน่นสารพัดอย่างนู่น บางทีครึ่งชั่วโมงถึงมาอ้าวอะไรตายไม่ไม่รู้เรื่องนี่ตัวสำคัญระวังให้ดีตัวนี้ตัวนี้ตัวสำคัญมันออกจากกรงไปแล้วนี่มันออกจากความสงบแล้วต้องระวังต้องให้มีสติเมื่อรู้เมื่อไรต้องพยายามดึงมันมาที่ว่าดึงมันมานี่ก็คือไม่ใช่ดึงหรอกไอ้ตัวนี้มันไปที่ไหนแต่คือเปลี่ยนความรู้สึกที่นี่เท่านั้นเอง ให้มันอยู่ที่นี่มันก็มีอยู่ที่นี่มีสติที่นี่เมื่อไรก็มีอยู่ที่นี่ แต่สมมติว่าที่ดึงมันมาไม่ใช่ดึงมันมามันไม่ได้ไปที่ไหนหรอกมันความเปลี่ยนแปลงอยู่ที่จิตเท่านี้ ก็สังเกตว่ามันไปโน่นมันไปความเป็นจริงมันไม่ได้ไปมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตรงนี้เราก็มีมีสติพรึบเข้ามาแล้วมันก็มาทันทีเลยมันไม่มาจากอะไรมันรู้สึกอยู่ที่นี่เอง ให้เข้าใจอย่างนั้นอันนี้เรื่องจิต